สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ยายพินจะมาขยายพันธุ์ ไอ้ต้นเนี้ย บอนอะไรนะ ยายพินจำชื่อไม่ได้จ้ะสิงหเดโชหรืออะไรนะชื่อมันอาจจะไม่แม่นเท่าที่ควรนะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวยายพินจะแก้ไขให้ใหม่มาตอนนี้ยายพินจะ สอบถามผู้รู้อีกทีหนึ่งนะ แต่คนที่เขาขายให้ยายพินมาเนี่ยเขาบอกว่าต้นเนี้ย ใช้แบบ เคล็ดขัดยอกอะ เมื่อยแบบปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยต้มกินน้ำได้เลยจ้ะ คนที่เป็นมะเร็งเป็นอะไรเนี่ยแก้ได้สารพัดโรคมันเป็น บอนแล้วเป็นยาด้วยจ้ะ เดี๋ยวยายพินจะมาขยายพันธุ์เนาะ บอกต้นนี้มันหายากมาก ยายพินซื้อมาแพงอันนี้ก็เกือบแบงค์เทาอะจ้ะ ยายพินจะมาขยายพันธุ์เนาะของหายากเราก็ต้องเอามาขยายพันธุ์เนาะ วิธีการเลือกต้นไม้ของยายพินน่ะ ยายพินจะไม่ไอ้นี่กับใครหรอกไม่ ค่อยเหมือนคนอื่น คนอื่นเขาจะเลือกต้นไม้ต้นเดียวต้นเดียวต้นใหญ่ๆใช่ไหม แต่ยายพินจะไม่เอาอย่างนั้นหรอกจ้ะยายพินเลือกต้นไม้ยายพินจะเลือกที่มีลูกหลานเยอะๆอะจ้ะ แล้วพอเรามาถึงเนี่ยเราก็จะมาขยายพันธุ์ได้จ้ะ ที่ขยายเอาต้นไม้ออกจากเนี่ยเราต้องเคาะก่อนจ้ะ เคาะให้รากเขาก็เทือนออกแล้วเวลานั้นเราก็จะเอาออกง่ายเนี่ยจ้ะ ทองยอดทำไมแย่งยายอย่างนี้ละถอยไปยายจะทำงาน ไปไปไปดูทองยอด จะแม่ยายพินทำงาน แต่ถ้าเกิดเราไปเอาเสียมงัดเลยทีเดียวอ่ะมันจะออกยากจ้ะ นี่เขาเคลื่อนตัวแล้วแต่นี่เราก็ออกได้แล้วจ้ะ นี่เขาบอกไม้หลายปีแล้วเนี่ย คงหลายปีจริงรากแน่นตับเลย เป็นก็จะออกก่อน ไม้เก่าจริงๆนะเพื่อนๆดูรากแน่นตับเลย ถ้าไม้ใหม่รากมันจะไม่แน่นจ้ะ ยายพินจำชื่อไม่ได้จ้ะบอนต้นนี้โอ้ยมีหน่อเยอะเลยจ้ะเนี่ย ยายพินจะแยกไว้เนาะ บอนหายากต้นเนี้ย เมื่อวานยายพินวิ่งไปถึงชัยโน่นนะนครสวรรค์นะจ๊ะเพื่อไปหาซื้อบอนมาแต่ได้ต้นนี้มายายพินก็คุ้มอยู่จ้ะ เพราะว่ามันหายาก แต่เขาก็มีความสวยอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวยายพินจะลงชื่ออีกทีว่าชื่ออะไรตอนนี้ยายพินสอบถามผู้รู้อยู่จ้ะ หัวเขาใหญ่มากเลย อย่างนี้ต้องผ่า เอาไว้ไม่ได้เนี่ยต้องผ่าขยาย พอเราได้มาเวลาเราผ่าหัวบอนนะเราต้องตัดรากเก่าทิ้งให้หมดนะ หัวใหญ่มากเลยโหเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลยจ้ะหัวใหญ่จริงอย่างที่เจ้าของเขา สมราคาเขาว่าจ้ะ แต่ขอบอกว่าเป็นบอนหายาก ยายพินไม่รู้จักชื่อ ดูหน่อย ยายพินเลี้ยงได้จ้ะบอนเนี้ยบอนเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ย เพราะว่าการใส่ตู้อบบอนน่ะจะทำให้บอนไม่ช้ำไม่เฉาเลยจ้ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยายพินจะ ขึ้นชื่อไว้ใหม่เนาะว่ายายพินก็จำชื่อไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวยายพินจะผ่าหัวเดี๋ยวไปล้างก่อนเนาะ นี่ได้ตั้งกี่ต้นละ6 ต้น 7 ต้นนะ แต่ขอบอกว่าเผื่อยายพินจะได้บอนต้นนี้มามันยากมากจ้ะ ก่อนที่ยายพินจะผ่าหัวยายพินจะล้างน้ำให้สะอาดเลยนะ เจ้าของเขาก็ตัดใจยังอึบ ยายพินก็ตัดใจดังอึบฟักตังให้เขาไป เขาบอกมันเป็นยาแก้ได้หลายโรคจ้ะ เขาไม่ได้เป็นยาอย่างเดียวนะเนี่ย ความสวยเขาก็สวยเหมือนม้าลายเลยจ้ะขาเขาเนี่ย ชื่อมันติดอยู่ที่ปลายปากนะเดี๋ยวยายพินต้องไปถามเขาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวยายพินซื้อมาจากนครสวรรค์ แต่ต้นใหญ่เขาเนี่ย นี่เท่านิ้วก้อยยายพินนะสูงก็ นี้เยอะจ้ะสูงก็ ใหญ่ยาวเยอะอาจจะสูงก็ประมาณเนี่ยประมาณ50 เซนถ้ามั้งเนี่ย เขามีต้นเดียวอีนั้นน่ะก็ราคาเท่ากันอีนี้มันมีหลายหน่อเจ้าของเขาจะไม่ให้ยายพินอันเนี้ยเพราะเขาจะแยกเอง เขาบอกราคามันแพงยายพินก็ไม่รู้จักเนาะ ยายพินว่าน่าจะอยู่ในตระกูลว่านนะไม่ใช่บอน เจ้าของเขาก็ไม่แน่ใจว่าบอนหรือว่านเขาปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จ้ะเขาปลูกมานานจัดจ้ะ โอ้แต่ขอบอกว่าสวยมาก เดี๋ยวยังไงยายพินก็มือไม้สั่นโอ้จะเป็นล้างน้ำเมื่อกี้ทำหน่อหักเลยตีมือหักเลยเนาะ ตีมือหักเลยนะเนี่ย หน่อเยอะมากเลย นี่แน่ผล วิธีการเลือกต้นไม้ของยายพินเนี่ย และนี้อะไรมอนสเตล่าเหรอ เดี๋ยวยายพินก็จะมาแยกอีกอันเนี้ย มีดอยู่นี่ ที่ได้มาเมื่อวานเนี่ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย กกหลง กวนอูใครอยาก คุยปรึกษายายพินเรื่องต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยว่าทำไมเธอปลูกงามปลูกสวยนะติดต่อมาหายายพินได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวยายพินจะลงเบอร์โทรไว้ใต้รูปนี่จ้ะใต้คอมไอเนี่ย ใต้คลิปเนี้ยจ้ะ ให้ยายพินพาไปซื้อไปหาก็ได้จ้ะ ดูฝักพระพรหมยายพินเนี่ย ยังไง ถ้าเราซื้อต้นไม้พวกนี้มานะต้นไม้เราดูที่มันมีลูกมีเต้ามีลูกมีหลานติดมาจะเลือกเราจะมาแยกได้ขยายได้ แล้วการเลือกซื้อไม้บ้านน่ะจะดีอย่างหนึ่งจ้ะ เราซื้อต้นมาต้นหนึ่งเนี่ยเขาจะมีอะไรติดมาก็ไม่รู้เนี่ยบ้านเนี้ยนะเขาปลูกต้นไม้เนี่ยยายพินได้ต้นนี้มาต้นหนึ่งนะแต่เขาก็มีอะไรแถมยายพินมาก็อีกต้นหนึ่งเนี่ยยายพินก็ยังไม่รู้นะมันคือต้นอะไรนะ ติดมาในนี้งามมากเลย เนาะแล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งติดมาเนี่ย ยายพินพุกเลยยายพินซื้อนางขี้มา50 บาทแล้วได้อันนี้แถมมาเนี่ย มันแถมมากับนางขี้ยายพินให้ดูเนาะ ที่การเลือกต้นไม้ของยายพินเนี่ย นางขี้มีราคา50 บาทนะต้นนี้นางขี้ นางขี้หรือเปล่ายายพินว่านางขี้ ยายพินซื้อนางขี้มา50 บาทต้นหนึ่ง แต่อันนี้ติดมาเนี่ยอันที่แถมมาเนี่ยไม่ได้แถมนะคะเอากระถางเก่าปลูกมาเป็นของชาวบ้านนะจ๊ะ ไม้ชาวบ้านเนี่ยแถมมาอีกต้นเนี้ย หนุมานเข้าเฝ้า อย่างสวยเลยจ้ะติดมาเดี๋ยวดูหน่ออ้วนตุบเลยแสดงว่าหัวมันคงใหญ่จ้ะเพราะใบใหญ่มากเลยยายพินก็ยังไม่ได้ดู ต้นนี้กับอันเนี้ยใบมันจะเหมือนกันนะเดี๋ยวยายพินพาไปดูใกล้ๆนี่จ้ะพอใบเนี่ยใบใหม่เขาจะเป็นอย่างนี้นะสีชมพูสวยถ้ายิ่งตากแดดเขาจะชมพูเต็มที่เลยแต่ถ้าใบเขาใหญ่แล้วเนี่ยถ้าอยู่ในร่มเขาจะเป็นสีนี้จ้ะ ใหญ่มากเลยนะเทียบกับมือยายพินเนี่ยดูเนี่ย มือยายพินใหญ่ๆยังใหญ่กว่า เห็นไหมเนี่ย ไม้พันเดียวกันนะแต่คนละสีกันเลย อันนี้ยายพินก็เพิ่งได้มาอยู่จ้ะ แพงมาก ไปดูเนาะ มีเพื่อนหลายคนคอมเมนต์มาว่าให้ยายพินบอกชื่อต้นไม้ของยายพินที่มีอยู่อะจ้ะ มันก็มีเยอะหลายต้นเนาะ ยังไง ยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ อย่างนึงเดี๋ยวยายพินขอนั่นหน่อย เวลาเราจะตัดจะผ่ามีดไอ้เนี่ย จะตัดจะผ่าต้นไม้ไม่ว่าต้นอะไรนะเนี่ย เราต้องล้างด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะมีดเดี๋ยวมันมีเชื้อโรค แล้วมีดที่เราใช้ตรงนี้เราจะเอาไปหั่นที่ทำกับข้าวนะมันโดนเค็มๆแล้วมันจะทำให้ต้นไม้เน่าง่ายจ้ะ แต่อันนี้เนี่ย <coughs> พอปาดเสร็จแล้วอันนี้สำคัญปูนแดงทากันเชื้อรากันเน่าได้จ้ะ เนี่ยยายพินก็จะมา แบ่งมอนสเตล่าของยายพินสักหน่อยนึง200 บาทนะเนี่ยซื้อมาเนี่ยแพงนะเนี่ย แต่ยายพินเห็นว่าเขามีหลายยอดจ้ะพอจะขยายได้ยายพินก็เลยเอามาจ้ะ เขาก็สวยอยู่นะ ยอดเยอะเลยได้หลายยอดอยู่เนี่ย พินก็จะมาตัดออก ไม้ฟอกอากาศ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะยายพินก็จะทำงานด้วย20 บาทนะเนี่ย เปปเปอร์ด่าง